วัสดุหลักนะคะ วัสดุหลักที่เราใช้ก็จะเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ อันนี้คือลวดกำมะหยี่จะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่เขาจะเขียนบอกแบบนี้นะคะ เวลาไปหาซื้อนะคะ ราคาก็ประมาณนี้ นะคะ อันนี้คือที่ปูได้มานะ สีที่เราจะใช้วันนี้ อันนี้ลูกดิบปูจะใช้เป็นตัวสีเหลือง เหลืองอ่อนแบบนี้ แล้วก็ขั้วสีเขียว แต่ลูกสุกเราก็จะใช้เป็นตัวสีแดงนะคะ จะใช้สีแดง1ลูกเราจะใช้2เส้น กับขั้วสีเขียวเป็น3เส้นนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ขนาดเท่านี้เลย วิธีการทำ แล้วก็เอาลวดมาทบครึ่งนะคะ ลวดมาทบครึ่งแบบนี้ แล้วก็ตัดครึ่งค่ะ ตัดครึ่งออกไปเลย ทีนี้เราก็จะเหลือเส้นขนาดประมาณนี้ ให้เราพับทบค่ะ ทบแบบนี้ บีบเขานิดนึงไม่ต้องให้แหลมมากนะคะ แล้วทีนี้เราก็วัดความยาวเอา1ข้อนิ้วของเรา นี่นะคะ ประมาณ1ข้อนิ้ว แล้วก็กดไว้อย่างนี้ จับอ้าออกนิดนึง แล้วก็ พันค่ะ ชึบ แบบนี้เสร็จแล้ว พอพันได้แบบนี้แล้วทีนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้ จับในลักษณะนี้ แล้วก็ เอาด้านบนลงมา 1 แล้วก็2 แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จับค่ะ จับแบบนี้แล้วก็หมุน นี่นะคะ เอาเขามาไขว้กันนิดนึง แล้วก็หมุนแบบนี้ นะคะ หมุนแบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้ว ปลายด้านบนนะคะ ให้เราพับงอเข้ามาแบบนี้ค่ะ นี่พับงอเข้ามาแบบนี้ จากนั้นตัวนี้เราก็ ดัดเขานิดนึงค่ะ ดัดให้เขางอเข้ามาแบบนี้ เรียบร้อย ตรงปลายตรงนี้เราก็แหลมๆนิดนึง ส่วนด้านที่เราพันไว้เราก็เก็บเขาเข้ามาข้างในแบบนี้นะคะ นี่เก็บเข้ามาข้างในแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ปูใช้แค่อันนี้4อันนะคะ แต่ว่าลูกสูบปูจะทำให้มันใหญ่กว่านิดนึง ปูจะทำทั้งหมด5อันนะ ใช้ตัวนี้5อันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะคะ ทบครึ่งแบบนี้ วัดขนาดให้ได้1ข้อนิ้วของเรา จับค่ะ แล้วก็หมุน หมุนเป็น1รอบนะคะ แล้วก็ไขว้ลงมาด้านข้างแบบนี้ ทั้งสองฝั่งเลย จากนั้นก็ ทบกัน แล้วก็หมุนแบบนี้ค่ะ เก็บงานเข้ามาด้านใน แล้วก็ จับเขาโค้งแบบนี้ บีบปลายตรงนี้ให้แหลมนิดนึง ได้แล้วค่ะ ใช้ทั้งหมด5อันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาตรงนี้ไว้ด้านบนนะคะ ตรงที่เราเก็บงาน ตรงที่เป็นลวดนะคะ อันนี้เดี๋ยวปูขอบีบด้านล่างนิดนึง ให้เขาเป็นแหลมๆ แบบนี้ ทีนี้เราก็ยิงกาวลงไปได้เลยค่ะ ยิงเข้าไปด้านข้าง ตรงนี้ แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ ชึบ ติดในลักษณะนี้นะคะ อันต่อไปก็ติดเข้าไปเลย ได้แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญเข้าไปได้เลยนะคะ ชึบ อันนี้ใส่เหรียญเข้าไปแล้ว ยิงกาวค่ะ ติดเข้าไปแบบนี้ อันสุดท้ายนะคะ ยิงกาวเข้าไปสองฝั่งแบบนี้ จากนั้นเราก็ติด แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ขยับเข้ามาแบบนี้ บีบเขาเข้ามา แล้วก็ให้ปลายของเราด้านล่างแหลมแหลมนิดนึง กาวเขาแห้งไวอยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะทำขั้วกัน ปูจะใช้เป็นตัวด้ามปากกานะคะ ให้เราเหลือไว้ประมาณ1ข้อนิ้ว ตรงนี้นะคะ จับกดไว้แบบนี้แล้วก็พันค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ ให้ได้5แบบนี้ จากนั้นก็จับ2อันนี้ พันนะคะ ชึบ เราพันเสร็จแล้วเราก็ถอดออก ถอดออกเสร็จแล้วทีนี้เราจะเอาด้านยาวนะคะ สอดเข้าไปในรูตรงนี้ นี่ สอดเข้าไปในรู แล้วก็ม้วนอีกสักทีหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงคลายตรงนี้ออก เขาก็จะเป็น5แฉกแบบนี้ นี่ได้เป็น5แบบนี้นะคะ เราก็จะหมุน ชึบ หมุนให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็บีบให้ปลายแหลมๆนิดนึง อันนี้ถ้ายาวเกินไปเราก็ตัดออกได้นะคะ เอาให้เหลือประมาณแค่นี้ก็พอ ทีนี้เราก็จะมาเล็มกันค่ะ เล็มขอบนะคะ นี่ตัดแบบนี้ค่ะ
ให้เขาเป็นแหลมๆ ได้แบบนี้ ทีนี้ตัวก้านถ้าใครชอบฟูๆก็ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากได้ก้านเรียวๆเล็กๆเราก็ตัดออกแบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงด้านบนตรงนี้ก็เล็มออกนิดนึง
ทำปลายเขาโค้งๆลงนิดนึงค่ะ ชึบแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็มาหยอดกาว ถูกทางไหมเอ่ย ติดเข้าไปได้เลย ดูให้เป็นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ชึบ จากนั้นเราก็จะหาตัวลูกปัดเล็กๆนะคะ มาติด เพิ่มความเป็นสตรอเบอรี่ของเรา บางคนหาลูกปัดไม่ได้นะคะ เราสามารถที่จะหยอดกาวไว้อย่างนี้ นี่หยอดกาวไว้อย่างนี้แล้วรอกาวแห้งนะคะ ทีนี้ก็หาแบบสีขาวขุ่นหรือว่าลิควิดก็ได้นะคะสำหรับหนูๆน้องๆนะคะ ที่มีกันอยู่ แล้วก็ลิควิดแต้มเข้าไปได้เลยค่ะ พอได้ให้มันมีจุดขาวๆเนาะ ยังกับปากกา marker ใช้ได้ค่ะ ประยุกต์ปรับเอาได้เลยนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะรอให้แห้งนิดนึง แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของเราแล้วค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานสตรอเบอรี่ของเรา อันนี้ตัวลูกดิบนะคะ ลูกดิบเราจะใช้วิธีการสีค่ะ สีปัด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  นี่เพิ่มเติมเป็นสีแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานสตรอเบอรี่ของเราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะคะ ใส่เป็นพวงกุญแจ น่ารักน่ารักได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ